มาแล้วค่ะ สูตรน้ำพริกที่ง่ายที่สุดในโลกเลยค่ะ ความอร่อยระดับสิบเลยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เอาพริกเขียวนะคะมาคั่วรวมกับหอมแดงนะคะ แล้วก็กระเทียมเล็กน้อยค่ะ คั่วให้สุกนะคะ จากนั้นก็เอาไปโขลกค่ะ หรือว่าตำนั่นเองค่ะ ใช้ครกแบบไหนก็ได้นะคะ แอดมินใช้ครกหินนี่แหละค่ะ ง่ายแล้วก็แหลกเร็วด้วยนะคะ ตำให้แหลกเลยค่ะ ตำไปเรื่อยๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันแค่ไม่กี่อย่างเองค่ะ ปรุงเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ ผงปรุงรสค่ะ ใส่มากอร่อยมาก ใส่น้อยอร่อยน้อยนะคะ มะนาวค่ะ ใส่เข้าไปอีกค่ะ ประมาณสักสองซีกนี่นะคะ แล้วก็ตำตำตำค่ะ ตำให้เข้ากันนะคะ นี่แหละค่ะสูตรของน้ำพริกรสเด็ดของเรานะคะ ทำเมื่อไหร่ก็หมดเกลี้ยงเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ ทุกคนในบ้านติดใจนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากๆแบบนี้เลยค่ะ ประมาณไม่ถึงสิบนาทีก็ได้ทานแล้วนะคะ นี่ลักษณะของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าใครอยากได้ที่มันเป็นน้ำอะนะคะ ก็สามารถเอาน้ำต้มสุกเติมเข้าไปได้เลยค่ะ เป็นไงคะ สำหรับน้ำพริกเอาไว้ทานกับปลานึ่ง หรือทานกับผักสดได้ ผักลวกได้ ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ทำทานแบบง่ายๆมากๆ แต่รสชาติอร่อยอย่างแน่นอนเลย อันนี้ confirm นะคะ ลองไปทำดูนะคะ น้ำพริกนี้เหมาะมากๆกับข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะคะ หรือว่าจะทานกับข้าวสวยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเพิ่มเมนูเด็ดๆทานกับน้ำพริกกันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือเมนูไข่เจียวนั่นเองนะคะ <laughs> เด็ดมาก ใช้ไข่ประมาณ สองสาม ฟองแล้วแต่ชอบเลยละค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวปรุงรสลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่หอม มะนาวลงไปนะคะ เพื่อให้ไข่ของเราฟูเติมน้ำเล็กน้อยค่ะ คราวนี้ฟูแน่นอนเลยนะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราไปเจียวกันค่ะ นี่ ไข่เจียวง่ายๆของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทานได้เลยค่ะ เมนูง่ายๆทำแป๊บเดียวได้ทานเลยนะคะ สองอย่างนี้ไม่เกินสิบห้านาที เราได้ทานอาหารอร่อยๆแล้วนะคะ มาเลยค่ะ หม่ำเลยค่ะ ไปลองทำทานกันนะคะ สวัสดีค่ะ